สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับลูกปลาอีกครั้งในรายการ IPM Update ค่ะ และในวันนี้ค่ะแน่นอนลูกปลาก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาพบกับงานอีเวนต์ดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคธุรกิจหรือว่า SME มาฝากคุณผู้ชม จะมีข่าวอะไรบ้างนั้นไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ สบู่สมุนไพรนมสดแบรนด์ Supatcha โดย 2 CEO คนเก่ง คุณวราพรเรืองอุไร และคุณพิเชษฐ์เรืองอุไร ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย สบู่สมุนไพรนมสด Supatcha Soap Plus โดยล่าสุดเล่นใหญ่จัดใหญ่ จัดงานส่งมอบผลิตภัณฑ์ในล็อตที่ 17 กว่า 100,000 ชิ้น ไปเมื่อวันที่ 6 มีนาคม ณ สนามฟุตบอล PP Arena จังหวัดสุพรรณบุรี โดยได้รับเกียรติจากคุณ สมชัยเรืองอุไร ประธานบริษัท Supatcha SPC ไทยจำกัด เข้าร่วมงานและมอบรางวัลโบนัสสุดพิเศษให้กับตัวแทน super dealer อีกด้วยค่ะ โดยทางแบรนด์ Supatcha ได้ใส่สารสกัดที่มาจากสมุนไพรไทย ด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัย ช่วยแก้ปัญหาผิวหน้าได้อย่างตรงจุด ไม่มีสารอันตรายและอ่อนโยนต่อผิวค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.facebook.com/นุชวราพรเรืองอุไรค่ะ
นี่นะครับเป็น อีกก้าวหนึ่งของ Supatcha SPC Thailand นะครับผู้จัดจำหน่ายแบรนด์ Supatcha นะครับ ซึ่งเราเริ่มจาก หลักพันก้อนนะครับ ตอนนี้เรามาถึง 100,000 ก้อนนะครับ และนโยบายของเราก็คือเราบริหารด้วย 3 win นะครับ ก็คือ win ที่ 1 ลูกค้าต้องได้รับ สินค้าที่ดีมีคุณภาพเหมาะสมกับราคา อันที่2นะครับ ตัวแทนจำหน่ายทุกคนนะครับ ในครอบครัว Supatcha ต้องมีรายได้ที่ดี และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ อันที่3นะครับ บริษัท Supatcha SPC Thailand จะต้องโตขึ้นและส่งออกให้มากกว่า 6 ประเทศในอนาคตครับ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็อยากขอบคุณทุกคนนะคะในวันนี้ก็คือ ที่ Supatcha มีทุกวันนี้ได้ก็คือเพราะตัวแทนทุกคนค่ะก็คือสบู่ตัวนี้นะคะช่วยเรื่องปัญหาผิวสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะแล้วก็รอยแผลเป็นต่างๆนะคะซึ่งของเราเนี่ยเน้นสมุนไพรไทยค่ะ ของเราจะเน้นการสร้างตัวตนนะคะแล้วก็มีการนะคะเทรนกลุ่มทุกวันนะคะแล้วก็ตอนนี้เราทำการตลาดนะคะซึ่งเราได้ เขาเรียกว่าอะไรจ้างเน็ตไอดอลนะคะแล้วก็มีการนะคะเปิดสอนในกลุ่มด้วยก็คือถ้าในอนาคตเนี่ยโควิดมันซาแล้วเราจะไปสัมมนาที่ประเทศเมียนมาเพราะว่าตอนนี้ประเทศเมียนมาของเราเป็นตลาดที่แบบใหญ่มากๆแล้วมีตัวแทนนับ 2,000 คนที่นู่นค่ะก็อยากขอบคุณทุกคนนะคะที่ทำให้แบรนด์ของเราเติบโตมาในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็วันนี้นะคะรู้สึกตื่นเต้น <chuckles> ตื่นเต้นมากจริงๆแล้วก็ดีใจนะคะที่ได้เจอทุกคนแล้วก็ ยินดีกับแบรนด์ Supatcha นะคะพวกเราก็สัญญาว่านะคะจะ ร่วมเดินไปกับแบรนด์สุพัชชา แล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จไปกับแบรนด์สุพัชชาค่ะ
CEO นะครับเจ้าของแบรนด์น้องนุชนะครับเสี่ยเก่งนะครับแล้วก็ super dealer exclusive dealer super VIP VIP และตัวแทนทุกท่านนะครับ จงประสบความสำเร็จในอาชีพที่สุจริตนะครับแล้วก็ มีรายได้ที่สูงขึ้น นะครับและผมก็สัญญาว่านะครอบครัวสุพัฒชานะครับที่อยู่ในครอบครัวสุพัฒชาทุกคนนะครับจะต้องรุ่งเรืองและเจริญนะครับแล้วก็ เป็นอะไรประสบความสำเร็จในชีวิตออนไลน์ครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ ในครั้งหน้าจะมีข่าวอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างนั้น อย่าลืมติดตามกันในรายการ IPM Update วันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ